นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ในครั้งพุทธกาลมีพระอรหันต์อยู่รูปหนึ่ง ซึ่งได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ให้เป็นเอตทัคคะ ทางด้านเป็นที่รักใคร่พอใจของเทวดา พระอรหันต์รูปนั้นท่านชื่อพระปิลินทวัชชะเถระ ประวัติความเป็นมาของท่านนะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ซึ่งมีนิวาสถานอยู่ในกรุงราชคฤห์ เมื่อโตขึ้นท่านได้บวชเป็นปริพาชก เล่าเรียนวิชาจูลคันธาระ ทำให้มีฤทธิ์ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วก็แถมยังรู้ใจผู้อื่นได้อีกด้วย ตอนนั้นชื่อเสียงของท่านปิลินทวัชชะ ขจรกระจายไปทั่วกรุงราชคฤห์ ต่อมาหลังจากที่พระบรมศาสดาได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จไปประทับณกรุงราชคฤห์นั้น ทำให้วิชาของท่านปิลินทวัชชะต้องเสื่อมคลายอานุภาพลง ไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนแต่ก่อน เพราะพ่ายแพ้แก่พุทธานุภาพ ท่านก็รำพึงว่านี่แสดงว่าจะต้องมีผู้ที่ได้วิชามหาคันธาระมาอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เป็นแน่ แล้วผู้ที่มีวิชาเช่นนั้นใครอ่ะ ก็นึกทบทวนดูก็รู้ได้ทันทีจะมีใครไปไม่ได้อะถ้าไม่ใช่พระสมณะโคดม เพราะนับตั้งแต่วันที่พระสมณะโคดมย่างเข้าสู่กรุงราชคฤห์ วิชาของเราก็เริ่มเสื่อมถอยอานุภาพลง นี่แสดงถึงว่าพระสมณะโคดมผู้นี้จะต้องรู้วิชามหาคันธาระเป็นแน่ ฉะนั้นเราควรที่จะเข้าไปขอถ่ายทอดวิชานี้จากพระสมณะโคดม เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วท่านก็ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพร้อมกับเล่าความประสงค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ก็ทรงตอบว่า ถ้าเธอประสงค์อย่างนั้นเธอก็จะต้องบวชก่อน ปิลินทวัชชะจึงยอมสละเพศปริพาชกแล้วก็ออกบวชในพระพุทธศาสนา เพราะความที่ตัวเองอยากจะได้วิชา เมื่อบวชแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมให้ฟังและทรงตรัสบอกพระกรรมฐาน อันเหมาะกับจริตนิสัยให้นำไปปฏิบัติ พระปิลินทวัชชะเมื่อได้เรียนหลักการปฏิบัติจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างไม่ย่อท้อ ภายในเวลาไม่ช้าไม่นานท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา เสร็จแล้ววันหนึ่งขณะที่ท่านนั่งอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ ท่านก็ได้หวนระลึกถึงคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงที่ท่านได้รับมานั้น ว่าเป็นเพราะการได้มาสู่สำนักของพระพุทธเจ้าด้วยหวังจะเรียนวิชามหาคันธาระ พอหวนระลึกอย่างนั้น ท่านก็กล่าวขึ้นท่ามกลางสงฆ์ว่าการมาของเรานี้เป็นการมาที่ไม่ปราศจากประโยชน์ ความจริงอันใดที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เราก็ได้เข้าถึงความรู้อันนั้นแล้ว หลังจากที่ท่านพระปิลินทวัชชะได้เป็นพระอรหันต์แล้วมีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่งขณะที่ท่านเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ก็ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเดินถือถาดผ่านหน้า ท่านก็เอ่ยทักขึ้นด้วยความว่าเอ้ยนี่นะคนถ่อยท่านมีอะไรอยู่ในถาดนะ ผู้ชายคนนั้นสะดุ้งเฮือกเลยได้ฟังก็รู้สึกไม่ชอบใจ ก็นึกในใจว่าอะไรกันวะเป็นพระเป็นเจ้านี่พูดจาไม่น่าฟังเลย ด้วยความรู้สึกที่หงุดหงิดนั้นก็ทำให้ผู้ชายคนนั้นพูดตอบออกไปว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในถาดนั้นน่ะขี้หนู ที่จริงไม่ใช่ขี้หนูหรอกแต่เป็นผลดีปลี แต่ด้วยความโมโห ก็เลยพูดประชดประชันไปเหมือนกับว่าไม่รู้หรือไงว่าอะไรเนี่ยมันก็ตอบว่าขี้หนูพระปิลินทวัชชะเถระท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็จงเป็นขี้หนูจริงๆเถอะ ท่านก็เดินจากไป พอท่านปิลินทวัชชะเดินลับตาไปทันใดนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผู้ชายคนนั้นก้มลงมองดูถาดที่ใส่ผลดีปลีปรากฏว่าผลดีปลีไม่รู้หายไปไหนหมดมีแต่ขี้หนูอยู่เต็มถาดเขาก็นึกถามตัวเองว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น นึกทบทวนไปมาก็แน่ใจว่าจะต้องเป็นด้วยอำนาจฤทธิ์ ของพระคุณเจ้ารูปเมื่อตะกี้นี้แน่พอนึกได้อย่างนั้นก็รีบวิ่งตามพระปิลินทวัชชะไปในทันที ระหว่างทางก็ไปเจอบัณฑิตคนหนึ่งเมื่อบัณฑิตเห็นชายผู้นั้นแสดงกิริยากำลังโมโหหุนหันก็ถามไปว่านี่ท่านโมโหใครนักหนาเนี่ย ก็โมโหพระสิพระที่ไหน พระที่เราเจอเมื่อตะกี้นี่ และเรียกเราด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย เป็นผลให้ดีปลีของเรากลายเป็นขี้หนูไปหมด ท่านคิดดูเถอะแล้วอย่างนี้จะไม่ให้เราโมโหได้ยังไง อ๋อพระที่ท่านไปเจอนั่น คงจะเป็นท่านปิลินทวัชชะเป็นแน่ท่านรู้จักเหรอทำไมเราจะไม่รู้จักเรา พระรูปนี้ไม่ใช่พระธรรมดานะเป็นพระอรหันต์เอ๊ะ ไม่จริงอะ เป็นถึงพระอรหันต์แล้วทำไมยังกล่าวคำหยาบอยู่ล่ะตะกี้เนี่ยท่านเรียกเราว่าคนถ่อย มาด่ากันได้ ท่านไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวคำหยาบกับใครหรอกท่านพูดออกไปตามความเคยชินที่ท่านสั่งสมมาตั้งแต่อดีตเท่านั้นเอง ท่านไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวคำหยาบกับใครหรอก อ๋ออย่างนั้นเหรอ เราเพิ่งจะเข้าใจแหมหลงโกรธท่านซะแทบแย่แล้วท่านพอจะบอกเราได้ไหมว่าทำยังไงขี้หนูที่อยู่ในถาดของเราถึงจะกลายเป็นผลดีปลีอย่างเดิมได้โอ้ไม่ยากหรอก ถ้าท่านอยากจะให้ขี้หนูกลับเป็นผลดีปลีตามเดิมก็ให้ท่านไปขอขมาท่านเสียที่ได้กล่าวถ้อยคำไม่ดีกับท่าน ชายคนนั้นก็ปฏิบัติตามที่บัณฑิตผู้นั้นแนะนำแล้วก็ได้ผลตามที่บอก คือทำให้ขี้หนูกลับมาเป็นผลดีปลีได้ดังเดิม เกี่ยวกับเรื่องการกล่าวคำหยาบของพระปิลินทวัชชะนั้นไม่ใช่ว่าท่านจะกล่าวกับฆราวาสเท่านั้นแม้แต่พระภิกษุด้วยกันท่านก็ยังเรียกคำว่าคนถ่อย มันมีความหมายเหมือนว่า ไอ้โง่ งี่เง่าอะไรอยู่อย่างเงี้ย ความหมายมันเป็นอย่างนั้น ความหมายของคนถ่อย ความทราบถึงพระบรมศาสดาพระองค์มีรับสั่งให้เรียกหาพระปิลินทวัชชะ แล้วก็ตรัสถามถึงข้อเท็จจริง พระปิลินทวัชชะท่านก็ยืนยันว่าท่านพูดอย่างนั้นจริง พระบรมศาสดาก็ทรงอาศัยพุทธญาณเล็งดูความเป็นไปในอดีตชาติของพระปิลินทวัชชะว่าทำไมถึงพูดหยาบคาย ก็ทรงทราบเรื่องโดยตลอดพระองค์ก็ตรัสบอกพระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าได้ถือโทษปิลินทวัชชะเลย เพราะการกล่าวคำว่าคนถ่อยของพระปิลินทวัชชะนั้นไม่ได้กล่าวเพราะความโกรธที่มีอยู่ในใจ แต่กล่าวด้วยอำนาจของความเคยชินที่ติดมาตั้งแต่อดีตชาติ เธอจงจำไว้เถอะว่าถ้อยคำที่กระทบกระเทียบอันเป็นคำระคายหู เป็นคำหยาบคายนั้น ย่อมไม่มีในพระอรหันต์คำว่าคนถ่อยเนี่ยถึงแม้ ใครจะร้องเรียกเรามันก็หาได้ทำให้เราเป็นคนถ่อยไปตามปากไม่ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราจะเป็นคนถ่อยก็อยู่ที่การกระทำของเรา และการกระทำอย่างไรเล่าที่ได้ชื่อว่าคนถ่อย พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงลักษณะของคนถ่อยเอาไว้ซึ่งปรากฏอยู่ในคัมภีร์ขุททกนิกายมี20จำพวกด้วยกันดังต่อไปนี้ 1. คนที่เป็นคนขี้โมโห มักโกรธชอบผูกโกรธชอบลบหลู่มีความ เห็นผิดมีมายาสาไถพึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 2. คนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ ไม่มีความเอ็นดูต่อสัตว์พึงรู้เถิดว่านั่นแหละ คือคนถ่อย 3คนที่ชอบเที่ยวปล้นฆ่า พึงรู้เถิดว่านั่นแหละคือคนถ่อย 4คนที่ชอบลักขโมย พึงรู้เถิดว่านั่นแหละคือคนถ่อย 5คนที่ไปกู้หนี้เขามาแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นหนี้หนีไปไม่ยอมใช้หนี้ พึงรู้เถิดว่านั่นแหละคือคนถ่อย 6คนที่ฆ่าชิงทรัพย์คนเดินทาง พึงรู้เถิดว่านั่นแหละคือคนถ่อย 7คนที่เป็นพยานเท็จให้กับคนอื่น พึงรู้เถิดว่านั่นแหละคือคนถ่อย 8คนที่เป็นชู้กับคู่ครองของคนอื่นหรือว่าคนที่ข่มขืนคนอื่นพึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 9คนที่เลี้ยงพ่อแม่ได้แต่ไม่ยอมเลี้ยงทั้งที่พ่อแม่ก็แก่เฒ่า พึงรู้เถิดว่านั่นแหละคือคนถ่อย 10คนที่ทุบตีด่าว่ามารดาบิดาพี่ชายพี่สาวพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัว พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 11คนที่ชอบพูดกลบเกลื่อนไม่ยอมบอกสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์ พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 12คนที่ทำความชั่วแล้วปกปิดไม่อยากให้ใครรู้ พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 13คนที่เคยได้รับการต้อนรับจากคนอื่นเวลาเขามาหาตนบ้างตัวไม่ให้การต้อนรับ พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 14คนที่โกหกหลอกลวงพระโกหกหลอกลวงชาวบ้าน พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 15ขณะที่บริโภคอาหารมีพระมาบิณฑบาต นอกจากจะไม่ยอมถวายอาหารแล้วยังแถมด่าพระอีกอย่างนี้พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 16คนที่ถูกครอบงำด้วยความหลงพูดอวดสิ่งที่ไม่มีในตน พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 17คนเลวทรามที่ชอบยกตนข่มผู้อื่นพึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 18คนฉุนเฉียวกระด้างมีความปรารถนาลามกขี้เหนียว ชอบโอ้อวดไม่ละอายไม่เกรงกลัวต่อบาป พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 19คนที่ติเตียนพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้า พึงรู้เถอะว่านั่นแหละคือคนถ่อย 20ผู้ใดที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ประกาศตัวว่าเป็นพระอรหันต์ พระตถาคตกล่าวว่าเป็นคนถ่อย และในตอนท้ายพระพุทธองค์ได้ตรัสสรุปว่า คนเราจะเป็นคนถ่อยเพราะชาติตระกูลก็หาไม่จะเป็นพราหมณ์เพราะชาติตระกูลก็หาไม่ แต่เป็นคนถ่อยก็เพราะการกระทำชั่ว เป็นพราหมณ์ก็เพราะการกระทำดี อย่างบุตรของคนจันทานบางคนถึงแม้ว่าเขาจะเกิดในตระกูลต่ำแต่เขาได้สละกามราคะออกบวชบำเพ็ญสมณธรรมจนได้ฌาน เขาก็ย่อมมีพรหมโลกเป็นที่ไป ชาติตระกูลไม่อาจจะห้ามเขาไม่ให้เข้าถึงพรหมโลกได้ ส่วนผู้ที่เกิดในวรรณะพราหมณ์เป็นพราหมณ์โดยกำเนิดแต่เขาเป็นผู้ทำบาปกรรมอยู่เสมอก็พึงถูกติเตียนในปัจจุบันชาตินี้ทีเดียว และภพหน้าก็ย่อมมีทุกขติเป็นที่ไป ชาติตระกูลห้ามกันพวกเขา จากทุกขติหรือว่าคำครหาไม่ได้หรอก จากเนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้ก็เป็นเครื่องชี้ให้เห็นถึงว่า เรื่องชาติตระกูลไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับคนเรา คนที่มีชาติตระกูลสูงแต่ทำชั่วก็มีสิทธิ์ที่จะตกนรกได้ ส่วนคนที่มีชาติตระกูลต่ำแต่มันกระทำแต่ความดีก็มีโอกาสไปเกิดในเทวโลกได้เช่นเดียวกันครับ มาฟังเรื่องแปลกๆสมัยพุทธกาลสักเรื่องหนึ่งครับ สมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะ6 เดือนถึงจะมีการสวดพระปาติโมกข์ครั้งหนึ่ง ไม่เหมือนกับ สมัยพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้นะ อันนี้สวดกันทุกเดือนนะครับ ปาติโมกข์นี่นะพระต้องไปลงโบสถ์สวดปาติโมกข์กัน ทุกเดือนแต่สมัย พระกัสสปะนั่น6 เดือนครั้ง สมัยนั้นมีภิกษุสองรูปมีความรักใคร่สามัคคีกันดีมาก ท่านทั้งสองก็กำลังจะเดินทางไปลงโบสถ์เพื่อจะไปสวดปาติโมกข์นี่แหละ ระหว่างที่เดินทางมากลางป่าปรากฏว่าภิกษุรูปหนึ่งเกิดปวดท้องปวดอุจจาระ ก็เข้าไปยังป่าละเมาะเพื่อจะถ่ายทุกข์นะพอท่านถ่ายเสร็จแล้วก็เดินออกมา เพื่อนภิกษุรูปหนึ่งก็ยืนรออยู่ไม่ห่างกัน ปรากฏว่ามีภุมมะเทวดา ตนหนึ่ง เกิดความคิดพิเรน ว่าภิกษุสองรูปนี่รักใคร่กันดีแล้วเกินไปไหนก็ไปด้วยกัน คุยกันไป สนทนาธรรมกันไป เราจะทำให้ภิกษุสองรูปนี่ทะเลาะกันดีกว่าอันแน่ เพื่อความเจริญของท้องถิ่น ว่าอย่างนั้นไม่มีอะไรจะทำนะเทวดาไม่มีอะไรจะทำ พอภิกษุรูปนั้นทำกิจถ่ายทุกข์เสร็จแล้วเดินออกมาเทวดาก็จำแลงรูปตัวเองแปลงตัวเป็นผู้หญิงสาวเดินตามหลังพระออกมา แล้วก็ทำเป็นสยายผมแล้วก็กล้าวใหม่ทำประหนึ่งปัดฝุ่นที่หลัง ขยับผ้านุ่ง นุ่งใหม่เหมือนกับว่าไปทำอะไรกับพระมาว่าอย่างนั้นเดินตามหลังพระออกมาจากพุ่มไม้ โดยที่พระรูปนั้นท่านไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ด้วย ว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างหลังน่ะ แต่ว่าพระเพื่อนกันที่ยืนคอยอยู่สิเอาสิเห็นเข้า โอ้ยตายแล้วทำไมเพื่อนเราถึงไปทำอย่างเงี้ย ก็รู้สึกรังเกียจแล้วก็เสียใจรักใคร่กันมานานไม่นึกว่าท่านจะเป็นคนลามกอย่างนี้ ก็ไม่ประสงค์จะเดินทางร่วมกับท่านอีกต่อไปก็ส่งบาตรและจีวรให้แล้วก็บอกว่านิมนต์เอาบาตรกับจีวรของท่านไปเถอะ จะไปทางไหนก็ไปผมไม่ปรารถนาจะร่วมทางกับท่านผู้มีความประพฤติลามกอย่างนี้อีกต่อไปได้ ทีนี้ ภิกษุที่ท่านไม่รู้เรื่องน่ะได้ฟังคำอย่างนี้ ก็เหมือนถูกเขาเอาหอกคมกริบเสียบเข้าให้นะ ก็บอกว่าเอ๊ะท่านพูดอะไรอย่างนั้น ผมไม่ได้เคยทำอะไรที่มันเป็นการอาบัติแก่ศีล แม้ อาบัติเล็กๆน้อยๆผมยังไม่ทำเลย แล้วท่านกล่าวหาว่าผมเป็นคนลามกอ่ะทำไมอ่ะท่านเห็นอะไรเหรอ อ้าวก็ท่านออกจากมาจากพุ่มไม้กับผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เดินแต่งตัวออกมาเชียว เอ้ยไม่จริง ผู้หญิงที่ไหนผมไม่เห็นผู้หญิงอะไรที่ท่านว่านี่เลยแม้ว่า ท่านจะกล่าวยืนยันถึง3 ครั้งแต่ว่าพระเถระผู้ร่วมเดินทางก็ไม่เชื่อถือถ้อยคำ ก็ยึดถือเอาว่าสิ่งที่ตนเห็นเป็นเรื่องจริง ก็เลยไม่เดินทางร่วมกันท่านก็ไปทางอื่น ทีนี้พอถึงเวลาลงพระอุโบสถ ฟังปาฏิโมกข์ ภิกษุ ที่ว่าถูกกล่าวร้ายนั่นก็เห็นภิกษุที่ รังเกียจตัวเนี่ยนั่งอยู่ในอุโบสถนะ เสร็จแล้วภิกษุ รูปที่รังเกียจนั้นก็บอกว่า ถ้าหากว่ามีพระอย่างนี้มาอยู่ในโบสถ์เนี่ย เราจะไม่ทำสังฆกรรมในโบสถ์นี้ร่วมกับเธอว่าอย่างนั้น คิดอย่างนี้แล้วก็ยืนอยู่นอกโบสถ์ไม่เข้าโบสถ์ เวลานั้นภูมิเทวดา ผู้ลามกก็คิดว่าเอ๊ะ เราทำผิดไปซะแล้วนี่เราทำกรรมหนักแล้วหนอ ทำไมพระคุณเจ้าจึงยืนอยู่ในที่นี้ก็กล่าวกับภิกษุเถระบอกว่า ท่านผู้เจริญ ทำไมพระคุณเจ้าไม่เข้าไปฟังปาฏิโมกข์ล่ะ พระเถระก็บอกว่าอุบาสก ในอุโบสถนั้นมีภิกษุลามกอยู่ อาตมาไม่ทำอุโบสถร่วมกับเธอหรอกเพราะว่าเขาปาราชิก อาตมาก็เลยต้องมายืนอยู่นอกอุโบสถเนี่ย เทวดาก็บอกว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านอย่าได้ถือเรื่องนี้เลย พระเถระรูปเนี้ยท่านมีศีลบริสุทธิ์ ผู้หญิงที่ท่านเห็นน่ะคือกระผมเองอะ ผมจะทดลองมิตรไมตรีของท่านทั้งสองว่าจะมั่นคงหรือไม่เท่านั้นแหละ ก็เลยแปลงเป็นผู้หญิงแล้วเดินตามออกมาจากพุ่มไม้ อ้าวแล้วโยมเป็นอะไรเนี่ยผมเป็นเทวดาครับ พอเทวดาชี้แจงแล้วก็หมอบลงแทบเท้าของพระเถระแล้วก็อ้อนวอน ท่านผู้เจริญ ขอได้โปรดยกโทษให้กับผมด้วยเถอะ พระเถระรูปนั้นนะท่านไม่รู้หรอกว่าท่านทำผิดอะไร เพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ขอท่านจงลงอุโบสถเถอะครับ เสร็จแล้วก็นิมนต์พระเถระที่ว่าน่ะเข้าไปร่วมในโรงอุโบสถ แต่ว่าพระเถระนั้นแม้ว่าจะทำอุโบสถร่วมกันก็ตามแต่ก็ไม่นั่งในที่เดียวกัน ไม่มีความสนิทสนมอย่างแต่ก่อนแล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีก ส่วนพระเถระ ที่ถูก มองว่าไม่ดีแต่ว่าตัวเอง ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเนี่ย ก็พยายามบำเพ็ญวิปัสสนาบ่อยๆก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ด้วยผลแห่งบาปกรรมนั้นเทวดาพิเรนนั้น ลงนรกไปสู่อบายภูมิตลอดพุทธันดรหนึ่ง มาเกิดเป็นมนุษย์ผลแห่งกรรมก็สนองทุกชาติ ในชาติสุดท้ายมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ในนครสาวัตถี มีชื่อว่ากุฏานะ มานพ ภายหลังได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีศรัทธาออกบวช นับตั้งแต่วันที่ท่านบวชนี่จะมี ผู้หญิง ที่ ตกแต่งตัว ด้วยเครื่องประดับสวยงาม ติดตามอยู่ข้างหลังตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในวัดที่กุฏิหรือว่าออกบิณฑบาตจะนั่งหรือยืนอยู่ที่ไหน คนก็จะเห็นมีผู้หญิงอยู่ข้างหลังท่านตลอดเวลาแต่ว่าตัวท่านเองไม่เห็นนะ ท่านก็เลยเป็นที่เย้ยหยันและรังเกียจของพระเณรทุกรูป เพราะว่าคิดว่าท่านซ่อนผู้หญิงไว้ในกุฏิเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะออกมาแวบนึงแวบนึงอะไรเงี้ยให้เห็นมั่งไม่เห็นมั่งเพราะกรรมอันนี้เป็นกรรม แม้ว่าในขณะออกบิณฑบาต ก็มีคนเห็นผู้หญิงเดินตามท่านมาข้างหลังด้วย จนคนใส่บาตรเขาเกิดรังเกียจเขาก็ประชด อ่ะ ทัพพีเนี่ยถวายท่านนะ ทัพพีนี้ ให้เมียท่านแน่ว่าเงี้ย พอท่านถูกพระเณรว่ากล่าวกระทบแรงๆ ท่านก็ไม่อาจจะอดทนได้ก็ด่าว่าโต้ตอบไปบ้างเรื่องก็เลยเกิดมีผู้ไปฟ้องพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ทรงเรียกมาถาม แล้วก็ตรัสว่ามันเป็นวิบากกรรมเก่าของเธอขอให้เธอจงอดทนอย่ากล่าวคำหยาบตอบโต้เขาอีก เรื่องนี้ดังไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์เสด็จมาสอบสวนด้วยพระองค์เองถึงกุฏิแล้วก็มาเห็น ผู้หญิงอยู่ในกุฏิพระรูปนี้จริงๆแต่พอเข้าไปค้นก็ไม่มี ก็เลยรู้ว่าเป็นผลแห่งกรรมเก่า ก็ทรงรับเป็นผู้อุปถัมภ์ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นท่านก็ไม่อาจจะบวชอยู่ได้เพราะว่าไม่มีใครใส่บาตร เมื่อพระเถระรูปนี้ได้ผู้อุปถัมภ์ ก็มีโภชนะเป็นที่สบาย เป็นเหตุให้จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเจริญวิปัสสนาแล้วก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วรูปของผู้หญิงที่ติดตามท่านมาก็หายไป นั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆสมัยพุทธกาลครับ